ดีสักเท่าไหร่ทำใจลำบากเปิดลองดูไปก่อนแล้วกันนะครับอืมผมว่าน่าจะปกติเปิดสองทีไม่มีวี่แววเลยครับเขาเปิดกันยังไงห้าสิบออกสี่ สิบโลออกสามไปครับสิบ ไม่มีทองสักหน่อยเลยโหดร้ายมากและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับแปดสิบได้ศูนย์ครับสิ่งวะเนี่ย <laughs> นี่สามสิบโลแล้วครับหรือเราไม่ได้เลือก channel หรือเปล่า รอลุ้นแล้วกันนะครับ อย่าหลุดนะ ขอตัวอย่าการ์ด <laughs> แต่ทองก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะเป็นตัวหรือการ์ดนะครับการ์ดมาเยอะๆอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยดีขอเป็นตัวเปอร์โกเลียนไปการ์ดมาสี่แล้วเปอร์โกเลียนไป ขอบคุณ subscribe นะครับขอบคุณมากนี่ไงการ์ดมาโผล่แล้วโอ้โหอย่างหยาบดูอ่ะโอ้โหนี่ attacker เปอร์โกเลียนเนี่ยลางมันไม่ค่อยดีนะโอกาสออกการ์ดเราจริงๆก็น้อยนะไม่ได้เยอะบางทีก็โหดร้ายเกินมาไปต่อแล้วกันนะครับลืมตาหน่อยคุณปูอ้าวขอบคุณครับขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะครับขอบคุณมากครับช่วยสมทบทุนสินะครับอืมรายการควรสุ่มไหมครับไม่ต้องสุ่มก็ได้ครับไปสุ่ม Step Up เนี่ยจะได้ตัวละครแบบแน่นอนเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเอาตัวละครไหนแต่ผมมาสุ่มอยู่แล้วอยากเก็บคอลเลกชันให้ครบจัดไปต่อนะครับมาสักสองตัวสามตัวให้จบเลยก็ได้นะการ์ดผมไม่สนกดไปสีทองลืมตาหน่อยคุณปู <laughs> ตาเป็นอะไรคุณปูมีลางแล้วลางว่าจะได้ตัวใช่ไหมครับต้องมาแล้วล่ะกดไปต้องมาแบบทีๆรัวๆของดีมีไหมปู่ปู่ก็เอาไปซ่อนจังชุดดูดีแต่ตาไม่ลืมอันนี้ได้จิปโซอยู่นะตัวละครนี้ยังไม่มีโอ้โหหนึ่งร้อยสิบโลได้ทั้งตัวทั้งการ์ดสามใบเลยครับ <laughs> ไปต่อแล้วกันของผมเนี่ยเดี๋ยวก็คงมามั้งน่าเกลียดไปนะเอาจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ออกมันไม่ได้น้อยขนาดแบบที่จะเปิดแล้วมันไม่ออกขนาดนี้น่าเกลียดไปแปดสิบออกเอเดอาตัวเดียวเนี่ยไปต่ออีกสิบโอ้ ไอปู <laughs> โหดร้ายมากเลดนรกมากอะเจ็บแล้วจำคือคนอย่านะอย่าต่อเจ็บแล้วทนคือเติมจุดในวงเล็บเปิดทำไมครับเนี่ยเนี่ยผมก็ใกล้แล้วเนี่ย <laughs> ผมก็ใกล้เหมือนกันแล้วเนี่ยสิบสองใช่ไหมออก เอ อาร์ ตัวเดียวของผมเนี่ยสิบเอ็ดแล้วเนี่ยสิบเอ็ดก็คือหนึ่งร้อยสิบนะครับ เอ อาร์ ตัวเดียวเนี่ยมันน่าเกลียดไปเนาะจริงๆห้าสิบออก เอ อาร์ สักตัวหนึ่งก็ยังพอว่าอันนี้คือไม่มงไม่มีฮาเลยแหละเปิดทำไมครับเนี่ยการันตีหนึ่งตัวไม่มีจริงนะไม่ได้แกล้งว่านะครับไม่มีจริงสามสิบมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับสี่สิบเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเอาจริงๆตู้เนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น อาร์ ตัวเดียวเนี่ยใช่เหรอครับรีเกมเถอะครับร้อนเลยร้อนเลยลบเกมทิ้ง <laughs> เอางั้นเลยนะโหดร้ายมากอาจจะเป็นที่ ไอ ดี นี้ก็ได้นะเออผมว่าอาจจะเป็นที่ ไอ ดี นี้ก็ได้ไปครับลุย ไอ ดี ผมต่อจริงเหรอครับได้นะฮะอันเดอร์เบดิ้งอันนี้เปิดสักสามสิบแล้วกัน กี่โลแล้วครับร้อยกว่าเข้าก่อนนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วตู้เลทเขาลืมเปิดเปอร์เซ็นต์ออกแน่เลยอาจจะเป็นแบบว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะศูนย์เปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยเนี่ย
ไปครับลุยไอดีผมต่อ
จัดไปอีกสักหน่อย โดนล็อก ไอ พี ไอ <laughs> ดีลองนี่สี่สิบนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะฮะ ห้าสิบมาหนึ่งแสดงว่าถ้าเราเปิดต่อก็คือเกลือ ดูจากทรงแล้วนะ ดูซิว่าจะได้ตัวหรือการ์ด
僕の
ถ้าออกการ์ดมานี่ก็คือนรกเกินนะครับ
友達にな
<laughs> อย่านะ <laughs> จะหลุดไหมอย่านะอย่านะมันไม่ดีนะครับอย่างนั้นน่ะ ไม่งั้นต้องไปผ่านในเรื่องต่อ ใครก็ได้หยุดคนที่ ต้องได้แหละอืมไอ้นี่ลองนี่จะเจ๊งเลยนะ อุตส่าห์ดองเพชรมา เห็นแล้วช้ำ
ババアじゃないよ、シスターだ。
เออไม่ใช่คุณป้าสักหน่อยก็ว่าให้คุณจายสักหน่อย ส่งการ์ดมาอย่างนี้การ์ดแน่นอนเลย ยัง ยังอยู่ <laughs> ไปครับ ตัวใช่ไหม เชื่อมั่นในตัวเขาไว้
僕の友達になってくれないかな。
ต่อไปนี่แหละ
ここからが真の絶望だ。
เดี๋ยวนะ เวสโต้โอ้ย
次の獲物はどいつかな。
เน็ตหวานเน็ตหวาน มาทำไมเนี่ยมันไม่น่าจะหลุดขนาดนี้นะมันไม่น่าจะหลุดเกินมันมีตัวละครจริงใช่ไหมมาแล้วไม่ได้ปั้นด้วย สวยงามอีกสักสิบไป มาแล้วอาจจะรัวก็ได้นะ รัวหรือรั่วมันจะดีนะครับ ลืมตาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะดีใจเลย ไม่ต้องได้ลุ้นเยอะ ออกมาเลยการ์ดทำร้ายจิตใจกันเกินทำไงกันต่อดีครับตัวไหนควรมีในซีซั่นนี้ชาลอตครับชาลอตแค่ตัวเดียวครับตัวอื่นอย่าไปเปิดนะจริงๆไม่ควรเปิดตู้เนี้ยข้ามได้ข้ามครับ <laughs> ข้ามได้ข้ามผมแค่จะเก็บตัวละครให้มันครบซีซั่นเฉยๆข้ามได้ข้ามอย่าไปเปิด ข้ามได้ข้ามนะ ปู่เวน rate ดีไหมครับ rate นรกครับผม <laughs> แค่ตาจะลืมเนี่ยยังยากเลยพอลืมมาตัวไม่มีอีก ไปอีกอย่าไปยอมอย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมันเยอะต้องกดไปต่อครับ พี่เปิดหาใครครับใครก็ได้ครับ <laughs> ใครก็ได้ที่ไม่หลุดจังหวะนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ โอ้โหดู โหดร้ายเกิน เอ้ามีอันนี้ผมว่าน่าจะการ์ด แสงสีอย่างเงี้ย อย่างเลยลุ้น ต่อครับ การ์ดแน่นอน ยังอีกใช่ไหมน่าจะอันสุดท้ายแล้วล่ะ
次はドイツだ。久々に先買いがありそうだな。
เห็นเปิดแล้วก็เหนื่อยใจนะ <laughs> การ์ดครูจำเป็นไหมครับไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับแต่การ์ดแจ็คอะจำเป็นอยู่ แจ็คต้องมีการ์ด ร้อยสามสิบโลเลยนะเนี่ยดูแล้วน่าจะต้องเปิดให้ถึงการันตีเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆเก็บเพชรไปแล้วกันตัวอัตตาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตถ้ามันจะโหดร้ายการ์ดแจ็คทำอะไรได้ครับเพิ่มความเสียหายของ skill เสริม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโคตรดีควรต้องมีไปต่ออีกสักสิบใบ ตัวไหนดีสุดชาร์ลอตครับผมชาร์ลอต work สุดแล้ว rate อย่างนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บเพชรเพิ่มตัวนี้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบชุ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 บเปิดไปรู้เรื่องครับตัวหลังนี่ร้อยหกสิบได้ เอส อาร์ หนึ่งครั้งนะครับ ท่านเดวลิงจะเปิดจริงใช่ไหม <laughs> จะเปิดจริงใช่ไหมได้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 ท่านเดวิลิงท่านเดวิลิงผลประกอบการการ์ดหนึ่งใบหนึ่งร้อยหกสิบโลคิดเอาแล้วกันนะครับ เอส เอส อาร์ เฮ้ยโอ้โหมีเพชรเป็นหมื่น เกินไปแล้วนะครับเกินไปแล้วเชื่อในไสยศาสตร์บอ <laughs> ถึงขั้นเติมตั๋วมาเลยทีเดียวสุดจริง เพื่อนผมส่งมาขิงสิบโลสามตัวครับ <laughs> ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆกิวพี่ว่างไหมคะกิวว่างอยู่ครับกิวลองว่างอยู่นะ <laughs> คุณนัชชากิวว่างอยู่นะนี่สามมาตรฐานเนี่ยปกตินะครับ <laughs> คนแก่ เอส อาร์ ควรปั้นไว้ปั้นติดไว้ได้ครับเดี๋ยวเราเปิดแบบตรงนี้กันก่อนพรีเมียมด้วย ไอ ดี ของท่านเดวริงว่าแต่เขาน่าจะเปิดให้หนึ่งการันตีเขาน่าจะให้เปิดหนึ่งการันตีหรือเปล่าข้ามชงข้ามฉากไม่ต้องแล้วกันนะฮะหัวเราะกันเฉย <laughs> เออมันก็ต้องมีสองสามมาตรฐานกันบ้างครับปกติจัดไปก่อนเลย ไอ ดี ตัวเองดวงเกลือ ไอ ดี คนอื่นอาจจะดวงดีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับไปปึ้มมาละลาง กระแทกตาไปหนึ่งทีนี่แหละตามฉบับสำหรับคนมีดวงนะครับยิ้มยิ้มไป <laughs> ข้ามให้ไวเลยอะไรครับนี่ เราจะมาทำลายสถิติไม่ได้นะสงสารเจ้าของไอดีไม่สงสารผมบ้างเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบได้ เอ อาร์ ตัวเดียวไม่ได้ได้ตัวด้วยได้การ์ดแนวสี่เก้าหวยออกอะไรนะครับน่าจะเจ็ดเก้าหรือเปล่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจ็ดเก้ากันดีกว่าอ้าวค้างด้วยแนวค้างด้วยไม่ค้างก็แนวเต็มอ่ะดูจากทรงแล้วนะอ่าเข้าแนวแล้ววนลูป <laughs> ไปครับ เฮ้ยอย่าบอกนะพอย่อยการ์ดแล้วของมา <laughs> มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งหมายถึงความเกลือมาแล้วครับหนึ่งครั้งอ๋อไม่ใช่สิต้องสองวันรอบก่อนหน้านี้เป็นเพชรแบบพรีเมียมนะครับไปอีกสิบ แนวหวยออกเลยเนี่ย ไม่จริงหน้าสาม ไอ ดี จะเหมือนกันทุก ไอ ดี มันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับไปต่ออีกสิบ หนึ่งโลหนึ่งการันตี <laughs> สามโลแล้วยังไม่แตกเลยครับนันเดวลิงผมว่าลางมาเหมือนผมแน่นอนอ่ะดูทรงแล้วอย่างเงี้ยงานหยาบหรืออาจจะแนวไม่ดีเอาไปหกหนึ่งก็ได้เชื่อมั่นในแนวแต่คนอื่นเขาก็ออกอยู่นะครับหกหนึ่งหกหนึ่งเปิดโกเรียนไป แก๊งคุณครู ตัวต้องมีตัวต้องมี มีก็แย่แล้ว เขาบอกว่าตัวมันเก่งเกินไปนะครับอะไรนะครับไม่พอเดี๋ยวผมเติมเพิ่มให้ครับลุยเอางั้นเลยเหรอครับโอ้โหจัดไปจัดไปน่าจะเจ็บเยอะ <laughs> แต่ขอให้ได้นะขอให้ได้ขอให้ได้ทั้งสามตัวบวกการ์ด ขอให้ได้ทั้งสามตัวบวกการ์ด เห็น rate แล้วห้าสิบยังไม่ออกเอ็นดีเลยแต่ผมเชื่อมั่นรอบนี้แหละรอบโลที่หกสิบกดไป เราต้องมีความหวังเสมอ ชุดดูดีคุณปู่ลืมตาเออ อย่างน้อยๆก็ได้แตกลุงแล้วครับ ส่วนจะตัวแล้วก็เฮ้ยโอ้โหเกิน สามลุงอ่ะเป็นไปได้เหรอเนี่ย
次はドイツだ。
เกินไปแล้ว
久々に
อันเดอร์ลิงเกินไปแล้ว
そうだな。
มาแล้วหนึ่งด้วยทำไมเราเปิดเองเราไม่ได้ขนาดนี้บ้างเลือก channel ดีมีใช้ไปก่อนครึ่ง
あの方のお役に立ってみせる。
ออกเกลือให้หมด แล้วมาหยุดอยู่ที่การ์ดแจ็คไหม โอ้ย <laughs> การ์ดดีอยู่นะ ไปต่อ
団長と呼ぶな。先生と呼べ。青の野バラ組担任、シャーロット・ローズ。
เฮ้ย เอาเรื่องได้ทั้งชาลอตแล้วก็ได้ทั้งแจ็คเนี่ยของจริงแม่น่าจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับเฟอร์โกเรียนถ้าผมมาแบบนี้นะผมพอแล้ว <laughs> เก็บคอลเลกชันไปต่อแล้วกันนะผมเชื่อมั่นเดี๋ยวก็มาอีกมาสามแล้วแบบนี้ รอบนี้อาจจะมาสี่ แตกลุงต้องแตกรัวๆครับจิ้วจิ้ว แม่ชีข้ามไป การ์ดตัวละครก็ได้นะ เฮ้ยการ์ดยูโนออกง่ายเกินตัวนี้พูดผิดหรือเปล่าครับออกง่ายเกินการ์ดยูโนการ์ดดีอยู่นะครับแต่ต้องไปใช้ตัวละครของเขาอะไปต่อ มีการ์ดมีตัว อือหือ ไอดีบักไอดีบักแน่นอน โอ้โหแตกสองด้วย ชัวร์ ไม่ไอดีบักก็ channel ดีหรือว่าดูดความเกลือกับสองไอดีก่อนหน้านี้ไปหมดแล้ว <laughs> โหดร้ายมาก ดูดความเกลือไปหมดแล้ว
あの方のお役に立ってみせよ。
ดวงมาที่หลัง ชัดเจน channel อะไรครับหกเอ็ดครับผมหกหนึ่ง
私はみんなのシスターだから。
ต้องมาถม channel นี้นะครับ ปึ๊บ
僕はマルクス、
ยังได้อยู่
魔法隊の側近。
การ์ดแจ็คการ์ดชาลอต มาให้ครบหรือตัวละครเฟอร์โกเรียนก็ได้ครับจังหวะนี้ ปึ้ม ไปต่อ เฮ้ยมาร์ค
何？おじさんの力が必
อ๋อไม่ใช่โลตัส
要。おじさんも娘が三。
โลตัสเฉย
素晴らしい絵が描けそう。
<laughs> หลุด หลุดสองตัวด้วย
最高の一枚を描くぞ。
อย่างหยาบ มีบุญแต่กำบังครับทำใจนิดนึงนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ชิปเศษแหละนะเปิด ยู อาร์ ให้ผมด้วยประดับได้สิครับได้ไปอะไปต่ออย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวนะจะออกทุกโลเป็นไปไม่ได้ จะออกทุกโลเป็นไปไม่ได้กดไป ทรงมาดีมากเลยอะ ทั้งชุด ทั้งตัวละครทั้งประตู แต่น่าจะหมดโควต้าของคุณปู่แล้วคุณปู่ปิดปิดรับนักเรียนก่อน ต่อไปเนี่ยจะเป็นยุคของครูแก๊งคุณครู ต้องมาแล้วล่ะ มาต่อได้ลุ้น เออ สามไหมรอบนี้สาม สองด้วย <laughs> ทำไมเราไม่แตกอย่างนี้บ้าง
あら、
แตกที่สองแตกที่สามอ่ะ
君かわいいじゃない。
อะไรนะครับต้องเติม <laughs> มันจะดีนะไอ้นี่ผม เฟอร์โกเรียน ต้องเฟอร์โกเรียน เอาให้ครบสวยๆไป เฮ้ย
火加減は
ของจริง
覚悟を決めて強くなれ。
สามตัวครับสามตัวครบเลยนะซีซั่นนี้ ผมแก้มือให้ได้แล้วนะครับ อย่างน้อยๆรอบที่แล้วผมเกลือเคลียร์โตไปแต่รอบนี้ถือว่าดวงมาอยู่
僕の研究の役に立ちたいよね。
จบพอครับ
わあ、
ท่านเดวิดดิ้งบอกว่าจะเอาตัวเพิ่มและการเพิ่มหนึ่งการันตี
君を解剖していい。
อย่างน้อยก็อัพดาว เลือกการ์ดให้ผมด้วย การ์ดไม่ออกอะสิครับ <laughs> การ์ดมันไม่ออกสิครับ channel นี้ของจริงเนี่ย อย่าลืมมาเปลี่ยน channel กันนะ หกเอ็ดดูดิ โอ้โห ไปต่อ เอาให้หมด เอาให้หมด อาจจะประมาณว่าอยู่ที่ channel นั้นคนเปิด มากน้อยขนาดไหนละมั้ง ผมไปซื้อ part แล้ว โอเคครับ ไป ดวงกำลังมาอย่าหยุด อย่าให้คนมาฉุด เดี๋ยวจะดวงเกลือซะ ไปสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ออกมาแค่เจ็ดตัวนี่มันน้อยเกิน ร้อยสี่สิบ ต้องสิบสิบ สิบสี่ตัวไหมดูแล้วน่าจะหมดแล้วครับ ช่วงดวงดี ที่เหลือน่าจะดวงเกลือ เฮ้ย ยังมาอยู่ แตกทีแตกเยอะๆ เยอะๆ ออกทีออกสอง แสดงว่า channel ตัวเลขสองหลักเนี่ย ส่วนใหญ่จะออกเบิ้ล ถ้าออกแต่ละทีนะ อืม ทวิง ไม่มาก็โลตัส
ただ強い者が生き残る。弱い者は排除する。
เหมือนได้ตามที่ขอ มาร์คสองดาวเลยนะท่าน <laughs> หลุดนี่หลุดตัวดีด้วย
君も僕の友達になってくれる？
ไปขอการ์ด ขอการ์ดช่ำๆของตัวละคร
団長と呼ぶな。先生と呼べ。
เขาบอกว่าการ์ดไม่ต้องเอา เอาชาลอตไปแล้วกัน
青の野柄組担任。
คุณครูเขารออยู่หนึ่งดาวไปก่อน อย่างนี้คุณครูน่าจะมาต่อนะฮะสองดาวชัวร์เลย จังหวะเนี้ย เนี่ย หลุดทั้งตัวดีได้ทั้งตัวเลท ไปอีกที มาอีกสองก็ได้นะ หลุดตัวดีได้ตัวเลด คล้ามไปครับ เปิดอีก ต้องมาก่อนอีกสักสอง จัดไปสวยๆหน่อย ปู่ไม่ลืมตาก็ยากเหมือนกันนะครับ
王族の力を借り。
เปิดสองร้อยอย่างน้อยๆต้องสิบตัว เก้าตัวอย่างนี้มันค้างคา ขอสิบตัวได้ไหม จะได้สวยๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วครับ ก่อนจะการันตี เหมือนจะไม่มีวิแววแล้วครับท่านเดวิลลิงไม่มีแล้วเขาบอกว่าได้ไปเยอะแล้วควรพอ <laughs> โหดร้ายจัด สวยๆป่ะอีกสักตัว เฮ้ยยังมาอยู่ ตัวแรกเลยป่ะเนี่ยอย่างน้อยๆการ์ดชาลอตก็มาครับเออยังได้ยังได้ การ์ดชาลอตมาแถมท้ายการันตีหรือเปล่าการันตีมันต้องกดอีกรอบหนึ่งครับนี่ rate การันตีจะอยู่ตรงนี้ แต่นี้ได้ก่อนการันตี ก็ไม่ได้แย่นะครับ เอส เอส อาร์ ออกสิบครั้ง เอส เอส อาร์ สิบครั้ง การันตีไป ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ชาลอต
団長と呼ぶな。
สวยจัดเลยรอบนี้
青の野原組担任、シャーロット・ローズ。
ชาลอตสองดาว การ์ดหนึ่งใบสามตัวละครแล้วก็ตัวละครหลุด rate จำว้าวดีใจด้วยครับดีใจด้วยท่านเดวลิงยินดีด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้เปิดสุ่มนะครับทำให้รู้ว่าดวงผมก็พอมีบ้าง <laughs> แต่ทำไมไอเดียของผมนี่มันเกลือเกลือ
คุ้มค่ามากครับกับการเติมไปขอบคุณสำหรับ
แล้วผมไปจัดทีมตีให้นะครับ
สิบ เอส เอส อาร์ ครับ
ขอบคุณนะครับที่ donate มาให้ขอบคุณมากๆครับผมใช่ไหมอย่าบอกนะมันอยู่ที่ channel ผมว่ามันอยู่ที่ ไอ ดี ชนง channel อะไร ไอ ดี ชัดๆไม่เปิดเสียงด้วย โหดร้ายมะล่ะทำไมเหมือนเหมือนขันขันกันเกินเราอย่าไปยอม กดไปสิบที ออกมาเถอะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว เออหนึ่งร้อยแปดสิบสามไป อยู่ที่ channel ครับ ชัวร์จังหวะนี้อยู่ที่ channel หกเอ็ดของจริง ผมไปเปิด channel โกเก้าอ่ะโอ้โหเกลือมาก
火加減はできぬ。
ต้องอย่างนี้สิครับ
覚悟を決めて強くなれ。
ขออีกตัวหนึ่งเอาแจ็คมาเก็บคอลเลกชันหรือชาลอตก็ได้ กุญแจจะได้เลือกตัวละครที่ขาด เขาว่าเอาการ์ดไปกินซะ แต่ได้การ์ดชาลอตอยู่นะเออก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ อย่างนี้ก็ดีฮะ เก็บคอลเลกชัน <laughs> หวยออกหกเอ็ดด้วย ของจริง ไปเปิด channel อื่นนี้หยาบมาก ไหนๆก็ไหนๆเอา ไอ ดี ลองด้วยเลยแล้วกัน เราจะได้เช็คนะครับว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มไปไม่ได้เน่ต้องเอาด้วยกล channel นี้จะของจริงไม่จริง อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เปิดไปสิบไป ฉุดได้อยู่ ตาลืมไป <laughs> ชัวร์หรือมั่ว น่าจะมั่วครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่จังหวะ น่าเปิดไหมครับตัวนี้น่าข้ามครับผม ไม่น่าเปิด ใช่ไหมครับคุณปู่ ใช่ คุณปู่บอกใช่แล้ว ข้ามได้ก็ข้ามนะ หลานเอ้ย